สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ รายวิชาประวัติศาสตร์ในสัปดาห์นี้ เราก็จะเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของความจริงและก็ข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นชั่วโมงสุดท้ายที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเนื้อหาในหน่วยที่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าหน่วยที่ 1 ก็จะจบในวันนี้นะครับ แล้วก็ชั่วโมงถัดไปเราก็จะไปพูดถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์ครับนักเรียนครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราพูดมานะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์นั้นเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เป็นระบบระเบียบ ก็จะต้องใช้วิธีการนะครับ ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาอย่างเป็นระบบระเบียบ ซึ่งวิธีการทางประวัติศาสตร์นั้นก็มีอยู่ 5 ขั้นตอนนะครับ วันนี้เราก็จะทบทวนในภาพรวมกันอีกครั้ง 5 ขั้นตอน โดยขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดหัวข้อ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนนะครับ แล้วค่อยพูดไปทีเดียว ขั้นตอนที่ 2 คือการรวบรวมข้อมูล 3 คือการตรวจสอบข้อมูล 4 คือการสรุป และสุดท้าย 5 ก็คือการนำเสนอ ที่เราพูดมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็จะครอบคลุมอยู่ในทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ 1 ก็เป็นการเริ่มต้นการกำหนดหัวข้อ ในสิ่งที่เราสนใจ ที่เราจะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ เราสนใจประวัติศาสตร์ในเรื่องใด เราก็กำหนดหัวข้อขึ้นมา จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการรวบรวมข้อมูล หรือว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อย่างที่ครูเคยบอกไปนะครับ ในระดับชั้นป.6 ของเรา การศึกษาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นนี้ก็จะพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ผ่านมาเราก็ได้พูดกันไปแล้วว่า การจะศึกษารวบรวมข้อมูล หรือว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับสมัยรัตนโกสินทร์ เราจะ หาข้อมูลได้จากที่ใดบ้าง หาข้อมูลได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทไหนบ้างนะครับ ซึ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือว่าข้อมูลที่เรา ศึกษานะครับ ก็แบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้ว แล้วหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ รัตนโกสินทร์เราจะหาได้จากที่ใดบ้าง แหล่งใดบ้าง ก็ เรียนรู้ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แหล่งข้อมูลที่จะหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวกับสมัยรัตนโกสินทร์นั้นก็มีอยู่หลากหลายแหล่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดในที่นี้ก็คือใกล้ตัวที่สุดก็คือห้องสมุดโรงเรียนนะครับ หรือว่าจะเป็นห้องสมุดเอกชนนะ ห้องสมุด ประจำสถานที่ราชการต่างๆนะครับ นอกจากห้องสมุดแล้ว เราก็ยังหาข้อมูลหลักฐานได้จากหอสมุดแห่งชาติ หรือว่าจะเป็นศาสนสถานต่างๆนะครับ เช่นวัด มัสยิด โบสถ์นะครับ เพราะว่าสถานที่เหล่านี้ก็เป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวม ของกลุ่มคนในชุมชนนะครับ ก็จะมีการสั่งสมศิลปะ วิทยาการต่างๆไว้ ก็สามารถให้ข้อมูลเราได้ นอกจากศาสนสถานแล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์นะครับ รวมถึงโบราณวัตถุโบราณสถานต่างๆ ที่สามารถให้ข้อมูลเราได้ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งก็ว่ากันไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำข้อมูลที่ได้นะครับ มาตรวจสอบมาสรุป แล้วก็ หลังจากตรวจสอบและสรุปเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือการนำเสนอนะครับ ส่วนเนื้อหาที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของข้อมูลที่ได้จากหลักฐาน นะ ข้อมูลที่ได้จากหลักฐานมีทั้ง ความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริง นะจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ไปเรียนรู้กันเลย นะครับ หัวข้อข้อมูลที่ได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะนักเรียนเคยเรียนมาแล้วว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้น ให้ข้อมูลแก่ผู้ที่สืบค้นนะครับ ทีนี้ข้อมูลที่ได้นั้นมีทั้งความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริง ความจริงเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เนื้อหาไม่ซับซ้อนนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงความหมายแล้วก็จะยกตัวอย่าง อ้าวนะครับ พร้อมแล้วก็ไปเลยนะครับ ไปกันเลย เอาความจริงคืออะไร ความจริงก็คือข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบนะครับ และได้ยับ ขออภัยนะครับ ความจริงหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบ แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นจริงนะครับ เชื่อถือได้ ก็คือมีหลักฐานยืนยันนะครับ ว่าข้อมูลที่ได้นั้นเป็นความจริงนะ มีหลักฐานยืนยัน ถ้ามีหลักฐานยืนยันแล้วเราก็เชื่อถือได้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าความจริง ต่อไปไปดูข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงหมายถึงข้อมูลที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ คือข้อมูลนั้นก็จะมีทั้งความคิดเห็น ข้อสันนิษฐาน มีทั้งความเท็จและความจริงปะปนรวมกันอยู่นะครับ ก็คือไม่มีหลักฐานมายืนยันนะครับว่าเป็นความจริง แต่อาจจะเป็นความจริงก็ได้นะครับ ถ้าเราค้นพบหลักฐานนั้นแล้วนำมายืนยัน เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็คือ เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบนะครับ อาจมีทั้งความเท็จแล้วก็ความจริง ถามว่าข้อเท็จจริงนั้นสามารถเป็นความจริงได้หรือไม่ เป็นไปได้ไหมครับ เอาลองคิดดูครับ เอาลองตอบครับทีนี้ตอบในใจนะครับ เอาข้อเท็จจริงนั้นสามารถเป็นความจริงได้นะครับ จะเป็นความจริงได้เมื่อใด ก็เมื่อมีอะไรครับ มีหลักฐานมาพิสูจน์หรือว่ามายืนยันนะครับ ข้อเท็จจริงดังกล่าว ถ้ามีหลักฐานมาพิสูจน์มายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ข้อสรุป ข้อเท็จจริงนั้นๆ ก็จะกลายเป็นความจริงนะครับ ตอบอีกครั้งหนึ่ง ข้อเท็จจริงเป็นความจริงได้หรือไม่ เป็นได้นะครับ เป็นได้เมื่อใด ก็คือเมื่อมีหลักฐานมายืนยันหรือว่ามาพิสูจน์นะครับ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างนะครับ ว่าอันไหนคือความจริง อันไหนคือข้อเท็จจริงนะครับ เราจะฝึกจำแนกนะครับ เอาตัวอย่างการจำแนกความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับ ข้อความที่จะมาให้นักเรียนฝึกจำแนกในวันนี้นะครับ มาจากพระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านนะเล่มหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 5 ข้อความนี้ก็จะสะกดคำตามต้นฉบับเลยนะครับ พระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านคืออะไรครับนักเรียนเคยได้ยินไหมครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ พระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านนะครับ ก็เป็นพระราชนิพนธ์นะครับลายพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับคำว่าพระราชหัตถเลขาคืออะไรครับ พระราชหัตถเลขานั้นเป็นคำราชาศัพท์นะครับ ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ ซึ่งหมายถึงจดหมายนะหรือว่าหนังสือสั่งการนะครับ เอกสารคำสั่งต่างๆ ที่เขียนและลงพระปรมาภิไธยหรือว่าลายเซ็นนะครับ โดยพระมหากษัตริย์ แต่ในปัจจุบันนั้นอาจไม่จำเป็นต้องเขียนด้วยลายมือก็ได้นะครับ จะใช้วิธีการพิมพ์ก็ได้ แต่ก็จะมีการลงพระปรมาภิไธยลงนามนะครับ หรือว่าลายเซ็นกำกับเพื่อให้รู้ว่าเป็นพระราชหัตถเลขาจากพระมหากษัตริย์นะครับเรื่องไกลบ้านก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ เมื่อครั้งพระองค์เสด็จประพาสประเทศนะครับ ในทวีปยุโรปเป็นครั้งที่2นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2450 นะผ่านมากี่ปีแล้วครับนักเรียนครับ นักเรียนก็ลองบวกลบคูณหารเอานะครับ เอาพ.ศ. ปัจจุบันลบกับพ.ศ. 2450 นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสนะครับ ประเทศต่างๆ ในทวีปยุโรปนะ การเสด็จประพาสในครั้งนี้ครับนักเรียน เป็นการเสด็จประพาสเป็นระยะเวลา 225 วันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็พระองค์ก็พระราชนิพนธ์เกี่ยวกับพระราชภารกิจนะครับ แต่ละวันนับตั้งแต่วันที่พระองค์นั้นเสด็จลงเรือพระที่นั่งนะครับ มหาจักรีออกจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ผ่านประเทศต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางรถไฟตามลำดับนะครับ ประเทศได้แก่ประเทศสิงคโปร์นะอิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ เบลเยียม เดนมาร์ก แล้วก็ประเทศนอร์เวย์นะครับ วันนี้ที่จะนำมาให้นักเรียนฝึกวิเคราะห์นะครับ ฝึกจำแนกในเรื่องของความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงก็ยกมาส่วนหนึ่งนะครับ ก็ครูก็จะอ่านเลยนะครับคำที่จะอ่านต่อไปนี้นะครับ ก็จะสะกดตามต้นฉบับนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของภาษาก็จะไม่เหมือนกับปัจจุบันนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ จะอ่านให้ฟังนะครับ เอา การที่จะออกจากสิงคโปร์แลออกจากปีนังนั้น เป็นแล้วแต่จะโปรดทั้งนั้น จะให้ออกเรือเมื่อไรก็ได้ แต่เราจะต้องเกรงใจเขา บอกแต่เวลาที่เราจะต้องการ คือ ต้องการเวลาแต่ 4 โมงเช้า ไปถึงบ่าย 2 โมง แกจึงกะจะออกจากสิงคโปร์นี้บ่าย 4 โมง ถึงปีนังวันศุกร์ 10 ทุ่ม ลงมือบรรทุกของบ่าย 4 โมงจึงจะออก ถ้าเราจะโย้ให้แกไปออกต่อค่ำก็ได้ แต่เห็นว่าพอแล้ว จึงได้ตกลงเช่นนั้นนะครับ ถ้อยคำที่ฟังนะครับ นักเรียน ก็อาจจะทำความเข้าใจได้ยาก ทีนี้ไปดูนะครับไปดูการขยายความจาก ข้อความที่ครูอ่านนะครับ เมื่อตะกี้ เอา อันนี้ก็จะมีอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะครับ อันนี้ครูก็เอามาจากในหนังสือเรียนของนักเรียน เอาข้อความที่ยกมาเป็นตัวอย่าง เป็นข้อความตอนหนึ่งในพระราชหัตถเลขา อันนี้ได้บอกความหมายไปแล้วเมื่อตะกี้ ฉบับที่ 1 ลงในวันที่ 2 เมษายนนะครับ รัตนโกสินทร์ศก 126 หรือว่าพุทธศักราชนะครับ 2450 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือรัชกาลที่ 5 เสด็จทอดพระเนตรเรือที่จะนำเสด็จไปยุโรป พระองค์ได้ตกลงกับกัปตันเรือนะครับนะจากข้อความเมื่อกี้ก็คือเป็นข้อความที่พระองค์นั้นตกลงกับกัปตันเรือ เรื่องอะไรก็คือ เรื่องเวลาที่เรือจะออกจากสิงคโปร์ไปปีนัง ซึ่งอยู่ในประเทศมาเลเซียในปัจจุบันนะครับ จากข้อความดังกล่าวนะครับ ที่เราขยายความแล้วก็แปลแล้วแปลจาก ถ้อยคำที่ครูอ่านเมื่อตะกี้นะครับ นักเรียนอาจจำแนกข้อมูลจากหลักฐานว่าข้อความใดเป็นความจริง และข้อความใดนั้นเป็นข้อเท็จจริง ก็คือเราจะเอา ถ้อยคำที่ครูอ่านเมื่อตะกี้นะครับนะพระราชนิพนธ์นี้นะครับ ข้อความนี้ ไปแยกแยะว่าอันไหนคือความจริง อันไหนคือข้อเท็จจริง ครับ ทีนี้ก็ได้แยกแยะไว้แล้วนะครับจำแนกไว้แล้ว ความจริงคืออะไร ความจริงก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ให้ออกเรือเวลาใดเวลาหนึ่งระหว่าง 4 โมงเช้า 4 โมงเช้าก็คือเวลา 10 โมงนะครับ ไปจนถึงเวลาบ่าย 2 โมงก็คือ 14 นาฬิกา ข้อความนี้เป็นความจริงเพราะว่าปรากฏข้อความอยู่ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน ซึ่งพระองค์คือใครก็พระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นผู้บันทึกเอง ว่าจะให้ออกเรือระหว่างเวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 14 นาฬิกา อันนี้คือความจริง ต่อไปไปดูข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงจากข้อความดังกล่าวคืออะไร ก็คือกัปตันเรือได้กำหนดเวลาออกเรือเวลาบ่าย 4 โมง และคาดการณ์ว่าเรือจะไปถึงปีนังในวันศุกร์เวลา 10 ทุ่มนะ อันนี้จึงจัดว่าเป็นข้อเท็จจริงเพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจากเรือนั้นอาจไม่ได้ออกตรงเวลา และไปไม่ถึงปีนังตามเวลาที่กำหนดไว้ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีข้อความอื่นใดเลยที่บอกว่าเรือนั้นออกตามเวลาที่กำหนดจริง แล้วก็ไปถึงเวลาแล้วก็ไปถึงปีนังตามเวลาที่กำหนดไว้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ได้ทราบแล้วว่าความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะข้อเท็จจริงอาจเป็นความจริงได้นี่อันนี้ก็คือคำถามที่ครูถามไปเมื่อตะกี้ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นความจริงได้หรือไม่นะครับ ข้อเท็จจริงอาจเป็นความจริงได้ เป็นได้ยังไง เป็นได้ก็เพราะว่าถ้ามีหลักฐานอื่นมาสนับสนุน เช่น ถ้ามีหลักฐานบอกว่ากัปตันเรือออกเรือตามเวลาที่กำหนด และถึงปีนังตามเวลาที่ได้กำหนดไว้ ข้อเท็จจริงนี้นะครับ ข้อเท็จจริงอันไหนก็คือข้อเท็จจริงอันนี้ ก็จะกลายเป็นความจริงนะฮะข้อเท็จจริงนี้ก็จะกลายเป็นความจริงทันที เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงนี้จะเป็นความจริงได้ก็ต้องมีหลักฐานมาสนับสนุนนะครับโอเค อันนี้ก็คือการจำแนกระหว่างความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกจำแนก โอเคนะครับ วันนี้เนื้อหาไม่เยอะนะครับ พูดถึงเรื่องความจริงและข้อเท็จจริง เอางานนะครับ วันนี้มีงานกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 7 นะครับคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนแผนภาพสรุปเรื่องความจริงและข้อเท็จจริงที่กำหนดให้ลงในสมุด ก็คือเขียนไอ้ที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เขียนลงในสมุด แค่นั้นแหละครับ ถ้าเขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าอาจจะระบายสีตกแต่งในกรอบข้อความหรือว่ารูปแบบนะครับก้อนเมฆดอกไม้ใบไม้อะไรก็ได้นะครับ นักเรียนก็ออกแบบตามจินตนาการตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนแล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปนะครับ ความจริงคืออะไร ความจริงคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ข้อเท็จจริงคืออะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาในวันนี้ก็คือเรื่องของความจริงและข้อเท็จจริงนะครับ ให้นักเรียนทำงานนี้เขียนลงในสมุด เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงในกลุ่มไลน์ส่งงานวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ครูก็จะตรวจแล้วก็บันทึกคะแนนไว้ ว่านักเรียนนั้นได้ส่งงานครูแล้วนะครับ นักเรียนครับ เรื่องที่ต่อจากเรื่องของความจริงแล้วก็ข้อเท็จจริงก็ยังมีอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ แต่นักเรียนได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วนะครับครูได้สอนไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อมูลที่ได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งจัดอยู่ในขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอนของการนำเสนอนะเราได้กำหนดหัวข้อไปแล้วว่าเราจะศึกษาอะไร เราได้รวบรวมข้อมูลและหลักฐานไปแล้ว ข้อมูลอะไรบ้างที่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ก็บอกไปแล้ว หาได้จากที่ไหนบ้างก็บอกไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็นำมาตรวจสอบนำมาสรุป ว่าอันไหนเป็นความจริง อันไหนคือข้อเท็จจริงนะครับ เราก็นำข้อมูลที่ได้เรียบเรียงนำข้อมูลที่ได้มานะครับ เปรียบเทียบเรียบร้อยแล้วตรวจสอบแล้วว่าเป็นจริง ก็นำมาเรียบเรียงตามลำดับแล้วก็นำเสนอ ทีนี้ในหัวข้อสุดท้ายนี้พูดถึงเรื่องของการนำเสนอนะครับ การนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการศึกษาประวัติศาสตร์ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวที่นักเรียนสนใจ การนำเสนอข้อมูลอาจทำได้หลายอย่างดังนี้ มีหลายอย่างนะครับทำได้อย่างไรบ้างไปดูกันนะครับนะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการนำเสนอ ทีนี้ก็จะไปพูดถึงรูปแบบการนำเสนอ เขาบอกว่าทำได้หลายอย่างมีอะไรบ้าง 1. การเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องคืออะไรก็คือการบอกผลของการศึกษาด้วยคำพูดนะครับ ใช้คำพูดกล่าวนำถึงประเด็นปัญหาที่สนใจศึกษาแล้วก็นำเสนอเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ได้ทำการศึกษาค้นคว้านะครับ อันนี้คือการเล่าเรื่องคือการพูดนำเสนอ ต่อไปรูปแบบต่อไปก็คือการเขียนรายงานนะครับ การเขียนรายงานก็จะเริ่มต้นด้วยการเขียนคำนำนะครับ แล้วจึงเขียนเนื้อหาสาระให้สอดคล้องให้มีความสัมพันธ์กัน แล้วก็เขียนสรุปนะครับในขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นก็ทบทวนนะครับว่าสำนวนภาษาเหมาะสมหรือไม่ แล้วก็ตรวจดูตัวสะกดนะครับคำไหนบ้างที่ผิด แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องเหมาะสม อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือการจัดนิทรรศการ อันนี้อ่านว่านิทรรศการนะครับ การจัดนิทรรศการก็คือการเสนอเนื้อหาด้วยภาพ แผนที่หรือสถิติต่างๆนะครับ โดยเขียนคำอธิบายประกอบ การจัดนิทรรศการให้สั้นแล้วก็ได้ใจความ นะ เรากำหนดเนื้อหาที่เราจะศึกษา เราหาข้อมูลรวบรวมหลักฐานนำมาตรวจสอบสรุป แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำเสนอนะครับ การนำเสนอก็มีหลายรูปแบบ ในวันนี้เราก็ว่ากันแค่นี้พอนะครับ สำหรับรูปแบบการนำเสนอ เมื่อเราพูดถึงการนำเสนอแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะครับ การสิ้นสุดของกระบวนการทางประวัติศาสตร์ที่สมบูรณ์นะครับสำหรับเรื่องของการนำเสนอนั้นครูให้นักเรียนได้ทำงานไปแล้วนะครับ ตอนนั้นให้ยกตัวอย่าง นะ ยกตัวอย่างรูปแบบการนำเสนอมา 5 ตัวอย่าง นะนักเรียนก็ลองกลับไปดูงานของนักเรียนนะครับ เพราะว่านักเรียนหลายคนนั้นก็ ยกตัวอย่างมาไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียนไม่ได้บอกรูปแบบการนำเสนอมาเป็นข้อข้อเป็นอย่างๆแบบนี้นะครับ แต่ว่านักเรียนไปเอาวิธีการของขั้นตอนทางประวัติศาสตร์มาเขียนนะครับ นักเรียนกลับไปดูของตนเอง ถ้าใครผิดนักเรียนก็แก้ไข แล้วก็ถ่ายรูปงานส่งมาใหม่นะครับ ก็จบนะครับ ในเรื่องของวิธีการ หรือว่าขั้นตอน การศึกษาทางประวัติศาสตร์ แล้วก็จบเรื่องนี้ก็ถือเป็นการจบในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ จบในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับหน่วยนะการเรียนรู้ที่1พูดถึงเรื่องอะไรก็คือการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วันนี้ก็ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับนะ หน่วยการเรียนรู้ที่1หน่วยที่1ได้จบแล้วนะครับ ต่อไปสัปดาห์ต่อไปเราก็จะไปพูดถึง หน่วยการเรียนรู้ที่2นะ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ก็คือพูดถึงเรื่อง ประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะครับ นักเรียนอาจจะไปศึกษา ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้านักเรียนมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่ครูบรรยายไปเรื่องที่ครูอธิบายไป นักเรียนก็นำข้อสงสัยหรือว่าข้อคำถามต่างๆ ที่นักเรียนอยากจะสอบถามนะครับ ไปสอบถามได้ในกลุ่มไลน์ ส่งงานวิชาประวัติศาสตร์ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องประเทศเพื่อนบ้านของไทย วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ